สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูขนมอะไรนะ เมื่อกี้คุณป้าก็มาขายเนาะ เราก็กำลังจะดื่มกาแฟพอดี ก็เลยว่า เออ ขนมอะไรเนาะ ก็ลองดู เขาบอกขนมตัวหนอนเนาะ ขนมตัวหนอนเนี่ย มีน้ำตาลซึ่งใส่พวกงา น้ำตาลทรายใส่พวกงาแล้วก็โรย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 อันนี้มีมะพร้าวนะคะมะพร้าว น้ำตาล น้ำตาลก็เหลือนิดเดียวเพราะว่า <laughs> ทำหกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ นี่พอแล้วแค่นี้ เขาบอกขนมตัวหนอน สมัยเป็นเด็กนี่เขาเรียกว่าเหมือนขนมเป็นแป้งที่เขาใช้ทำอะไรเนาะแป้งเหมือนของแคงเนาะ สีเขียวสี แดงสีม่วงสีชมพูสีขาว สีสันน่าทานดีนะคะ หรือไม่ก็โรยด้วยกะทิข้นๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆก็อร่อยดีเนาะ เป็นไงล่ะเพื่อนพิมจะลองชิมดูซิเมื่อกี้ ทานกาแฟดื่มกาแฟไปแล้วเนาะ ดื่มกาแฟไป จิบจิบ ก็คือแป้งนี่เองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเป็น ขนมบัวลอยก็ได้ <laughs> หอมดีค่ะ เขามาเดินขายอะไรก็อยากอุดหนุนนะ20 บาทค่ะเพื่อนๆ อุดหนุนคุณป้าคุณยาย คุณลุง <laughs> ว่ามีกำลังใจต่อสู้กันต่อไปนะคะ นิดๆหน่อยๆ รู้สึกว่าตอนนี้นี่ บรรยากาศเงียบเหงากันเหลือเกินค่ะทุกคน ชาวสวนก็จะดีหน่อยนะชาวสวน อย่างน้อยๆก็อยู่ในสวนอยู่กับบรรยากาศที่แบบ สงบแล้วก็แบบ ทำนู่นทำนี่อยู่กับต้นไม้นะคะ สายน้ำแสงแดดก็มีความสุขเก็บตัวไปด้วยนะคะ มีผลิตผลพืชผักผลไม้ก็ได้ขายได้อะไรก็ยังพออยู่ได้เนาะ สังคมคนเมืองจะแย่นิดนึงนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ให้กำลังใจกันไปนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทาน ชงกาแฟ ร้อนๆมาทานอีกแก้วหนึ่งนะจ๊ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ